จังหวัดพัทลุงนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวหลังการพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มอีกสองรายค่ะเป็นชาวบ้านในอำเภอกงหราและอำเภอป่าบอนรวมสะสมตอนนี้หกรายด้วยกัน โดยทางด้านนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะคะได้มีการแถลงข่าวเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า หลังมีการรายงานยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขว่ามีการส่งผลตรวจนะคะผู้ป่วยที่ไปตรวจเชื้อพบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกจำนวนสองราย โดยหนึ่งรายนั้นอยู่ที่อำเภอกงหราค่ะมีอาชีพรับราชการส่วนที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีและก็อีกหนึ่งรายเป็นชาวบ้านในอำเภอป่าบอนเป็นนักเรียนที่เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีรวมผู้ป่วยสะสมที่จังหวัดพัทลุงตอนนี้ทั้งสิ้นหกรายโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าตอนนี้นะคะจังหวัดพัทลุงมีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคยี่สิบสองรายกลุ่มผู้สัมผัสที่ไม่มีอาการสิบแปดรายรวมทั้งสิ้นสี่สิบรายซึ่งผลจากการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งสี่สิบรายตรวจสอบแล้วไม่พบเชื้อสามสิบสองรายรอผลตรวจสองรายพบเชื้อเพิ่มสองรายสะสมติดเชื้อรวมทั้งสิ้นหกรายและผู้ป่วยรายใหม่ที่ติดเชื้อในวันนี้เป็นเพศชายอายุสามสิบปีเป็นชาวอำเภอกงหราค่ะอาชีพนี้ไปรับราชการอยู่ที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีติดเชื้อจากผู้ป่วยที่จังหวัดปัตตานีส่วนรายที่สองค่ะเป็นเพศหญิงนะคะอายุเจ็ดปีในอำเภอป่าบอนซึ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดอุดรธานีโดยรถทัวร์ปรับอากาศกับญาติซึ่งติดเชื้อจากผู้ป่วยที่จังหวัดนั้นนะคะและก็ในขณะนี้เนี่ยได้มีการส่งผู้ป่วยรายดังกล่าวเข้ารับการรักษานะคะตามลำดับขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ